ไก่เป็นตัว กับตำหัวผัก ฉ่ำๆ พร้อมเสิร์ฟจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มากินไก่ต้มน้ำปลาสไตล์ KPP Channel ต้มต้มต้มไป มีหยังก็ใส่ใส่ไปจ้า สูตรบ่มี สูตรบ่ตายโต แต่ก็แซ่บคือเก่าแล้ว อาจจะมีหัวผัก ตำหัวผัก เป็นตาแซ่บ เบิ่งนี่ สีจวดจ้าดจวดจ้าด น้ำลายแตก แล้วก็ผักที่เหลือนะจ๊ะเนาะ มาจ้า กินเป็นโตเลย ไผสิเลี้ยงไหว พ่อใหญ่บอก <laughs> ต้มประมาณ 2 ชั่วโมงเด้อ แซ่บ รสดีทื่นลงไปสิบ่แซ่บปานใด ต้มน้ำปลาบ่ได้ใส่แค่น้ำปลา เนื้อร่อนขนาด ไก่พันธุ์จ้า สิเว้าบ่หลายเด้อคลิปนี้ สิลองกินแบบบ่ปากบ่เว้าเบิ่ง เว้านิดเดียว มักหลาย เว้าคือเก่าแล้วนะ คำใหญ่ๆ พี่น้องจ๋า เรื่องจับโจรได้ เดี๋ยวอายสิมาเล่าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าอายยังต้องการแบบว่า รู้ความฮู้หลายกว่านี้อะนะ ว่าตำรวจเพิ่นสิรับผิดชอบจั่งใดจั่งใดเนาะ ในการที่ผู้ต้องหาเอาเงินไปประกันตัว อายอยากฮู้จำนวนเงิน ว่าจั่งใด เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกเทื่อนึง เพราะว่าตอนนี้เฮายังฮู้บ่หลาย อือหือร้อนขนาดเลยฝ้าเป็นตาพี่น้อง คนเฮาเฮ็ดดีได้ดีเฮ็ดชั่วได้ชั่ว เฮ็ดดีนะ ถึงมันสิ บ่มีใครเห็น หรือว่ามันต้องใช้เวลา ก็เฮ็ดไปโลดจ้ะจะไปคิดจะไปเฮ็ดชั่วเนี่ย มันเห็นผลไว ทำดี เห็นผลช้า แต่ว่า ผลตอบรับ มันเกินคุ้มพี่น้องจ๋าเฮ็ดไปโลด ทำความดีไม่ต้องบอกใคร ไม่ต้องโชว์เฮาฮู้ในโตเฮาเองมันอยู่ที่ใจ ทำชั่ว ก็อยู่ที่ใจ อ้ายบ่ได้ว่าตัวอ้ายดีนะแต่อ้ายคิดว่าอ้ายก็บ่เคยเฮ็ดให้ไผเดือดร้อนอะนะพี่น้อง ผลตอบรับมันมีกับทุกอย่างอยู่แล้ว อ้ายคิดว่า ก็เลยแบบบ่จำเป็นต้องแบบ อีหยังหลายคืออ้ายบอกว่าอ้ายคือบ่ค่อยเศร้า บ่ค่อยหยังอ้าย บ่ว่าหยังเกิดขึ้นกับอ้ายอ้ายเศร้าบ่นานจ้ะ ถ้าเกิดมาอยู่200-300 ปีอาจสิเศร้านานอยู่ ใครคิดบ่ดีกับเฮาปล่อยเขาไป เฮาบ่ ดิ้นรนฮ้อนเฮาบ่ฮ้อนบ่หยังกะ เขาคิดบ่ดีกับเฮาเขาก็ไปเขาก็ ฮ้อนรนไปเองกะ เฮาสิเอาทุกคำพูด มาแบบ เทศเลย เฮาสิเอาทุกคำพูดนะ มาเก็บใส่ใจเฮาหมดนะ ทุกข์ใจตายพี่น้องจ๋า สู้เฮาจดจำแต่สิ่งดีๆดีกว่า ฮักกันไว้แพงกันไว้เพราะว่าฐานะหมู่พวกฐานะอิหยังคนในครอบครัวหรือว่าหยัง ซังคน บอกว่าเดี๋ยวมีคนบอกว่า ซังได้แต่อย่าไปซังนานจ้ะ ทุกคนสิเห็นไอมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะตลอดเพราะอิหยัง เพราะว่า ไอคิดว่า ดำเข้าไป โลกใบนี้มันน่าอยู่เฮาเฮ็ดให้มันน่าอยู่มันก็น่าอยู่ ปรุงแต่งเอาจ้ะ สิใส่ปุ๋ย ให้เจ้าของ ให้มันสวยงาม หรือสิใส่โคลีดอนให้มันตายค่ะเฮาเลือกเอาเอง โยมเช้า การ แต่ก่อนอายก็บ่ได้คิดแบบนี้ดอกจ้ะพี่น้อง อายก็เป็นคนคิดลบคนหนึ่งอะจ้ะแต่ว่า พออายใหญ่ขึ้น ความคิดมันเปลี่ยน เช่นว่า การให้แบบนี้ ให้เล็กๆน้อยๆให้ไปเลยพี่น้องจ้ะ อายมีความสุข บ่แม่นว่าอายเพิ่งให้ช่วงที่อายเฮ็ด YouTube เลยจ้ะ งานวันดงวันเด็กอีหยังแบบนี้โอ้ย คันโทษจ้ะ อายเฮ็ดมา 3-4 ปีแล้วเนาะ ให้โดยบ่ได้หวังหยังอะไรที่อายว่า แต่อายมีความสุขดี สิ่งดีๆก็เกิดขึ้นกับเฮา เฮาอยากได้ เกิดมาเป็นคน ท้องห้องมาแบบธรรมะไม่เห็นด้วยเพราะว่าสองบอก เฮาเรียนเห็นแก่ตัวหลาย เราต้อง เห็นแก่ ประโยชน์ส่วนรวมหลายๆจ้ะ อายก็ว่าแบบนี้ บางคน คือแต่อยากได้อะจะบ่เคยคิดอยากให้หยังไผเลย บ่รู้สึกแบ่งปัน คือจะได้ความรักจากผู้อื่นแต่เจ้าของ เฟกอะ มองงานคือตอแหลพูดตอแหลก็มามัน แล้วเขาจะได้ความรักจากคนนั้นได้อย่างไร เราอยากได้อะไรเราทำสิ่งนั้นพี่น้องจ๋า ความคิดของไอมันเป็นผู้ใหญ่เพราะว่า ไอมีแฟนอายุหลายเนาะ ไออยู่กับแฟนมา ย่างเข้าปี 18ผิดกันสองเทื่อ คือ เรื่องดื่ม กับเรื่องสังสรรค์เพิ่นไม่ได้บอกว่าบ่ให้สังสรรค์นะสังสรรค์ได้แต่ว่าเวลาอยู่นำเพิ่นเราก็ต้องทำหน้าที่แต่เวลาที่เราเมือบ้านไปเนี่ย เราก็กินได้เพิ่นบ่เคยบอก หน้าที่เป็นสิ่งสำคัญ มันเป็นมีสาระนะ เรื่องหนึ่งคือแบบ อายเป็นคน ที่สันโดษมาก สันโดษแบบใด นิสัยอายกับป้านี่จะคือกันคือเป็นคนโดดเดี่ยวมักอยู่ผู้เดียว มาอยู่วันนี้ เกาหลีเนี่ยย่างปีที่ 5เนาะ อยู่มาได้จังไดพี่น้องผู้เดียวหมู่พวกบ่ได้มีนะ เคยมี แต่เพิ่นมาเคาะประตูอายตั้งแต่ 7-8 โมงเช้าเออคือโมงน้อย โทษหลายๆจ้ะ แล้วพาแบบ มันต้องเฝ้าอายเป็นจนฮอด 4-5 โมงแลงอายก็เฮ็ดเวียกอายก็บ่ได้เฮ็ดกันนะ อายเลย เป็นคนที่อยู่กับตัวเองแล้วมีความสุข หมู่พวกก็ต้องการจ้ะ แต่ไอไม่ได้ต้องการปริมาณ ไอต้องการคุณภาพหมู่ไอมีแต่ไอมีน้อย ที่เห็นไอไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่นะ โดยส่วนมากไอก็มักไปคนเดียวจ้ะมักไปคนเดียว อยู่คนเดียวได้ บ่ว่าประเทศใดประเทศไทยคือแบบไอคืออยากไปอยุธยาดิ ไอก็เบิ่งห้อง โรงแรมไอไปเลยไอคือจะไปเที่ยว เชียงราย ไอกะเบิ่งห้อง เบิ่งตรงเที่ยวไอกะไปเลยโดยไม่จำเป็นต้องมีเพื่อน เพราะว่า ไอคือว่าขี้มูกขอโทษเลย การที่เราสร้างความสุขเนี่ยบางเทื่อมันไม่ได้เกิดมาจากคนอื่นเสมอไป มันเกิดมาจากตัวเรานี่แหละ บางคนไปกับหมู่กับบ่แม่นว่าสิมีความสุขมึงท่ากูกูท่ามึง ไปช้อปปิ้งคือกันมึงท่ากูท่ามึงเร็วๆหน่อยดิช้าว่าจังนั้นจังนี้ไปผู้เดียวบ่ได้ท่าไผไผก็บ่ได้ท่าฉัน มึงสิเลือก30 นาทีแล้วแต่ บ่มีปัญหาให้มัน นั่นแหละบ่ แล้วนิสัยอายกับป้าคือกันป้าคือกัน ฉันจะไปเที่ยวอิตาลีนะ เพิ่นก็ไปแพ็คของไปเลยผู้เดียวไม่ได้ต้องการหมู่เธอไปนำอยู่บ่เธออยากไปก็ไป คล้ายๆกัน สันโดษ สามารถที่สิอยู่ห้องแบบนี้ อยู่เฮือนนะ ถ้ามีอาหารแบบนี้ อายอยู่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็ได้ บ่ต้องออกไปไส คิดสภาพเอาอะ สันโดษบ่ ป้าอายก็คือกัน สามารถที่อยู่ในเรือเนาะ ถ้าไผติดตามอายตั้งแต่แรกๆ สิฮู้ว่าพ่อใหญ่อายเพิ่นมีเรือ ค่ะ ล่องเรือไปเป็นอาทิตย์จั่งขึ้นฝั่ง นิสัยคือกันจ้ะ สันโดษ หมู่บ่ได้มีหมู่ ป้าอายก็มีหมู่แค่สองสามคน เน้นคุณภาพกัน อายก็คือกันจ้ะ ในไลน์กะมีคุย มีพี่วัน พี่ดา ตะวัน กิฟซี่ พี่จวน พี่เพน ที่คุยกันนะ แต่ก็บ่ได้คุยตลอดดอก แต่ว่าคือทักทายกันก็คือรู้สึกว่าสนิทกันแพงกันนะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ แล้วก็เขาเข้าใจอายว่า คือแบบเขาส่งไลน์มาบัดนี้ อีก 2-3 มื้อผมอาจจะตอบ เป็นแบบนั้นของอาย พ่อใหญ่อายนี่ถ้าอยากให้อายเฮ็ดหยังแบบนี้ ลาวบ่ส่งไลน์จ้ะ เพราะว่าอายบ่ค่อยอ่าน โทรมาเลย ถ้าบ่ให้เฮ็ดอาหารตอนแลงนี่ โทรมา ถ้าส่งไลน์แบบนี้อายเฮ็ดเรียบร้อย เป็นแบบนั้นไป ชีวิตสันโดษของอายแบบไฮเปอร์ก็ว่าได้จ้ะ อยู่ได้โดยไม่มีเพื่อน แรกๆ ป้าเพิ่นก็ย้านอายอยู่บ่ได้ เพราะว่าบ่มีหมู่มีพวกเลย เพิ่นก็ย้านแบบว่าอายไปอยู่ต่างประเทศสิอยู่บ่ได้ แล้วไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนำกัน อยู่ในทะเลอยู่กันสองคน มีความสุขแฮงพี่น้องจ้ะ <laughs> เป็นแบบนั้นไปอายก็ได้ บ่แม่นว่าบ่อยากมีหมู่พวกเลยจ้ะ อยากมี แต่ว่าคืออายว่าบางเทื่อนะ การที่เฮาไปไสคนเดียวคนเดียวอะ อาจจะมีความสุขกับการที่เฮาไปเป็นหมู่ก็ได้ แต่ว่าการที่เฮาไปนำหมู่หลายๆ สีสันมันก็หลายกว่า คืออายตอนที่ในหลวงอะเนาะ เพิ่นสวรรคตอะจ้ะ อายตั้งใจอยากไปสนามหลวงอะ ไปผู้เดียว โดยการนั่งรถเมล์ไป อายบ่เคยไปเด้อจ้ะ แต่อายฮู้แต่ว่านั่งรถสาย 2 สาย 25 สายหยังไปฮอดพู้น อายก็ตั้งใจไป อายไปผู้เดียว ไปถ่ายรูปไปหยัง พ่อใหญ่เพิ่นก็บอกว่าลองไปเบิ่งนะ อายก็ไป เพราะความตั้งใจของอายว่าบ่มีหมู่ก็บ่เป็นหยัง อายคิดว่าอายไปฮอดหั้นนะพี่น้องจ้ะ อายก็เฮ็ดได้ และหลังจากนั้นอายก็ การอยู่กรุงเทพฯไปนี่ โอ้ ขอหอยออก อยู่กรุงเทพฯนี่ นัดเจอหมู่บ้าง น้องสาวอายอยู่ใกล้ๆ บางเทื่ออายกะบ่ได้ฮอดไปหา แต่ว่าทุกคนเข้าใจอายนะ เพราะว่าความที่เจ้าของแบบให้ <laughs> ขอโทษ มันเผ็ด นั่นแหละจ้ะ ความที่อายแบบไฮเปอร์ มีคนเข้าใจ เฮ็ดให้อายแบบอยู่ผู้เดียว แต่อายบ่เคยว่าบ่เห็นเจ้าของไร้ค่า สิมีหลายคนแบบว่า เจ้าคือกล้าไปหาหอย ไปนั่นไปนี่ผู้เดียว ด้วยความที่อายแบบไปนั่นไปนี่ผู้เดียวหรือเปล่า แต่ว่าอยู่ประเทศไทยอายบ่กล้าเด้อจ้ะ เพราะว่าอายคิดว่ามันบ่ค่อยเซฟ แต่ว่าอยู่ต่างประเทศก็บ่แม่นว่าจะเซฟไปทุกประเทศเนาะ บ่แม่นว่าสิปลอดภัยไปทุกประเทศ มันก็มีทั้งประเทศที่ดีและบ่ดี บ่ว่าประเทศใด คือตรงที่อายอยู่ ตอนที่อายอยู่กับป๊าอยู่ฝรั่งเศสนะ ออกไปแล่น 2-3 ทุ่มก็บ่ได้ แต่ว่าประเทศญี่ปุ่นออกไปแล่น 3 ทุ่มได้สบาย บ่มีหยัง เพราะมันเป็นประเทศที่แบบว่าเซฟที่สุดแล้ว ญี่ปุ่นนะ ผู้คนหรือว่าการจราจรทุกๆอย่าง มันเป็นอย่างที่ the best ผู้ภาษาอังกฤษก็มาเนาะค่ะเนาะ อันนี้อายก็เว้าสู่กันฟังอีกแล้วเนาะจ๊ะเนาะ คือแบบถ้าอายเลือกได้อะนะ อายอยากไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะ บั้นปลายชีวิตอะนะ แต่ก็เว้าซื่อๆนี่ล่ะ สุดท้ายก็ไปได้อยู่ประเทศไทย แต่เพียงแค่อายบอกว่า บ่แม่นแบบอายอ้างเด้อว่าได้ไปอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้ บ่ได้อ้าง เว้าให้ฟังว่าประเทศใดประเทศใดแบบประชากร บรรยากาศ จั่งนั้นจั่งนี้ คือตรงที่อายอยู่นี่ เมืองอุลซันนี่พี่น้อง มันบ่แม่นประเทศ บ่แม่นเมืองที่น่าอยู่ เพราะว่าหยัง มันเป็นเมืองอุตสาหกรรมจ้ะ โรงงานหลาย โรงงานหลายแฮง ตรงอายอยู่นี่ แล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็มีแต่โรงงานเนาะค่ะเนาะ มลพิษมันก็หลาย พ่อใหญ่อายเพิ่นก็บ่ค่อยปลาบปลื้มปานใด เพิ่นก็อยากให้มันแล้วสัญญาแล้วก็ไปอยู่ตรงอื่น เพราะว่าพ่อใหญ่อายเพิ่นชอบอากาศบริสุทธิ์ งึดหลาย โอเคเนาะ มื้อนี้อายก็มากินไก่ให้เบิ่ง บ่หมดดอกจ้ะ อายสิเอาไปทอดหรือไปเฮ็ดหยัง เพราะว่าไก่นี่กินเทื่อที่สองแล้วก็บ่ค่อยแซ่บ จักสิไปเฮ็ดหยังกิน เอาไปซั่วบ่เนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะ อายขออนุญาตไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขี้มูกก็ย้อยแหน่ คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าอายก็บ่ค่อยกินเผ็ด อายก็ใส่หมากพริกกันหลายเติบหนึ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ เนาะจ้ะเนาะ เว้าก็ผิดๆถูกๆ แล้วก็ผักก็บ่ค่อยหมดหลาย ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อจ้ะเด้อ